นะครับเข้าใจนะครับ ความรู้กันเต็มๆนะครับรายการนี้นะฮะ ก็อยากให้ตามทุกวันแล้วจะฉลาดไม่ต้องเสียค่าโง่ นะครับ ว่ากันไป อีกเรื่องหนึ่งคดีสจ.โต้งนะครับ ที่คุณอัจฉริยะกับคุณสันทนะเขาแฉกันไปแฉกันมาแล้วคุณสันทนะบอกแฉมีรถขนเงินขนอะไรต่างๆเนี่ย สมมติเป็นเรื่องจริงเนี่ยนะครับมีผลกระทบต่อผู้สมัครที่เกี่ยวข้องกับการขนเงินนะ ใบแดงเลย นะครับถึงแม้จะเป็นเหตุการณ์ก่อนสมัครนะแต่ถ้าเป็นเรื่องจริงนี่ใบแดงนะครับ เพราะการเลือกตั้งเนี่ยคุณจะไปเตรียมเงินมาเพื่อแจกแบงค์ร้อยเป็นปึกเป็นอะไรไม่ได้นะสมมุติว่าเกี่ยวข้องกับผู้สมัครนะใบแดงนะครับชนะไปก็เท่านั้นนะครับใบแดงครับ นะครับนะ ใบแดงแน่นอนเพราะนั้นคุณสันทนะสมมุติมีหลักฐานจริงรีบเอาไปให้กกต.นะครับเห็นได้ข่าวกกต.เริ่มทำงานแล้ว ชนะเลือกตั้งคะแนนมาที่1ใบแดง พอใบแดงใบส้มเลยหลังจากนั้นต้องจ่ายค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งครั้งใหม่โดนตัดสิทธิ์ทางการเมืองเลยนะ ผมไม่รู้ว่าตลอดชีวิตหรือเปล่าหรือ5 ปี นะครับเพราะว่าอะไรเพราะถ้าเกิดคุณเกี่ยวข้องกับการเตรียมเงินมาแจกมีคลิปเสียงมีอะไรต่างๆชัดเจนแบบที่สันทนะพูดนะผมก็ไม่รู้อะไรเรื่องจริงเรื่องเท็จอ่ะ ถ้าเป็นเรื่องจริงนะโอ้โห นะครับนะใบแดงจบ นะแล้วก็การเลือกตั้งนายกอบจ.ที่ปราจีนบุรีผมอยากให้พี่น้องประชาชนเลือก คนที่ใสสะอาด อย่าไปเลือกพวกมาเฟียไม่ว่าจะมาเฟียฝ่ายรัฐบาลมาเฟียฝ่ายค้าน พวกนักเลงหัวไม้อันธพาลอะไรพวกนี้อย่าไปเลือกครับ เพราะว่าเราจะเลือกคนมาบริหารชาติบ้านเมืองจะเลือกคนมาเป็นนายกอบจ.นะครับเราจะเลือกคนดีไม่ใช่เอาพวกนักเลงหัวไม้อันธพาลเจ้าพ่อมาเฟีย เนี่ยอย่าไปเลือก คนดีๆเยอะแยะครับที่ลงสมัครที่จังหวัดปราจีนบุรี นะทำให้จังหวัดปราจีนบุรีเป็นจังหวัดที่ใสสะอาดใสปิ๊ง ไม่ใช่ว่าเอามาเฟียฝ่ายรัฐบาลเอามาเฟียฝ่ายค้าน เอาเจ้าพ่อเอานักเลงมาเป็นนายกอบจ.ไม่เกิดประโยชน์นะ ขนาดสมัครรับเลือกตั้งยังต้องใส่เสื้อเกราะ ต้องมีบอดี้การ์ดต้องมีตำรวจคุ้มกันผมว่าบ้านเมืองมันไม่ไหวนะเราไม่ควรเอามาเฟียไม่ว่ามาเฟียรัฐบาลมาเฟียฝ่ายค้าน ผู้มีอิทธิพลผู้กว้างขวางอะไรต่างๆเนี่ยผมว่ามันจบแล้ว บ้านใหญ่บ้านเล็กอาจจะไม่สำคัญ เพราะบ้านใหญ่ถ้ามีคุณงามความดีก็เลือกไปแต่ถ้าบ้านใหญ่ทำตัวเป็นโจรเป็นผู้มีอิทธิพลสั่งฆ่าคนก็ไม่ควรเลือก นะครับหรือคนที่อยากจะเป็นบ้านใหม่แต่ก็อะไรเป็นผู้มีอิทธิพลไม่ต่างกัน นะครับก็ไม่ควรเลือกเราควรจะเลือกคนดี ไปเป็นนายกอบจ.บริหารจังหวัดของเรา นะครับพรุ่งนี้ก็มีการเลือกตั้งนะฮะก็มีการโต้คารมกันระหว่างหัวหน้าพรรคประชาชน นะแล้วก็ สสของพรรค ประชาชน นะครับแล้วก็ คุณอะไร <coughs> พิธาคุณธนาธรกับคุณทักษิณ ช่วงนี้คุณทักษิณก็เป็นไงโอ้โห นะครับ วาทะไม่ธรรมดาบางคนก็บอกโม้บางคนก็บอกคุยบางคนก็บอกพูดความจริง นะคุณทักษิณตอนนี้พูดจารุนแรงมากในการหาเสียงนายกอบจที่เชียงใหม่ นะบางคนบอกว่าคุณทักษิณพูดภาษาเหนือแต่แปลเป็นไทยกูกูมึงมึงเลย นะแล้วแสดงความเหนือเลยครับ ว่าพรรคเพื่อไทยเหนือกว่า พรรคประชาชน นะจะเอาสสคืนทั้งหมดทางพรรคประชาชนก็บอกจะเอาคืนได้ไงสสไม่ใช่เป็นของคุณทักษิณประชาชนไม่ใช่เป็นสมบัติอะไรของใครก็โต้เถียงกันมากแล้วช่วงนี้คุณทักษิณก็แรง อัดพรรคประชาชนนะครับคนรุ่นใหม่ดีแต่พูดทำไม่เป็น คนรุ่นใหม่ดีแต่ด่าทำไม่เป็นชอบด่า นะแล้วก็พูดว่าใครด่าผมเดี๋ยวผมก็จะสวนแล้ว นะใครเล่นผมเดี๋ยวผมจะเล่นกลับตาต่อตาฟันต่อฟัน นะครับนะโดยพูดเป็นภาษาฝรั่งแต่แปลเป็นไทยก็ใครมากลั่นแกล้งผมผมก็กลั่นแกล้งคุณอะไรทำนองเนี้ยกูกูมึงมึงอะไรแต่เป็นภาษาเหนือก็เบาหน่อยเพราะนั้นทำไมคุณทักษิณจึงแบบเขาเรียกอะไรเหิมเกิม นะคิดว่าตัวเองเหนือกว่าแล้วก็คิดว่านายกอบจเนี่ยต้องเป็นของเขาคนเดียวทำไมถึงมีความมั่นใจ นะแล้วพูดจานี่ก็แซะพรรคส้มตลอดเวลา นะครับนะ ก็การหาเสียงก็เป็นอย่างนี้ครับบลัฟกันไปบลัฟกันมาใครเลือกใครชอบคนแก่คนเก่าแบบคุณทักษิณก็เลือกไป นะใครชอบอุดมการณ์คนรุ่นใหม่ นะแบบพรรคส้มก็เลือกไป นะก็แล้วแต่ว่าคุณจะเลือกอะไรนะครับถ้าเอาแบบคนรุ่นเก่าแบบคุณทักษิณลดแลกแจกแถม เจ้าพ่อโปรเจกต์โครงการต่างๆเยอะแยะมากมายนะของเก่าที่หาเสียงไว้ก็ยังทำไม่เสร็จเลยนี่เสนอโครงการใหม่แล้ว เยอะแยะ นะจะมีรถไฟฟ้าอะไรรถใต้ดินที่เชียงใหม่นะยังไงกรุงเทพทำให้สำเร็จก่อน นะครับทั้งเก่าทั้งใหม่มันจะเยอะแยะเนาะเพราะว่าคุณทักษิณเนี่ยหนึ่งรถแลกแจกแถมประชานิยม จะทำรถไฟฟ้าจะทำนู่นทำนี่เป็นเจ้าพ่อโปรเจกต์ใครชอบแบบนี้ก็เลือกคุณทักษิณไปหรือจะเลือกแบบพรรคส้มมีอุดมการณ์ นะครับนะมีอุดมการณ์ไม่ซื้อเสียง นะครับแล้วก็ ยึดมั่นในเรื่องความซื่อสัตย์สุจริตและก็เอาผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชนเป็นหลัก นะถ้าจะเลือกตั้งท้องถิ่นก็จะพูดเฉพาะในจังหวัด นะแต่คุณทักษิณเนี่ยจะพูดระดับประเทศพูดถึงนายกพูดถึงเรื่องลูกสาวตัวเองอะไรต่างๆก็ว่ากันไป นะครับก็ดูนะครับการเลือกตั้งที่จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยสุดท้ายแล้วมันจะเป็นอย่างไร ก็ติดตามกันต่อไปนะ นะดูกันต่อไปนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับใครจะเลือกแบบไหนยังไง นะครับก็แล้วแต่นะจะเลือกคุณทักษิณก็ชอบแบบเก่าไปรถแรกแจกถามได้เงินหมื่นหรือยัง นะอยากได้ไหมเนี่ยนี่สไตล์คุณทักษิณ นะครับอยากขึ้นค่าแรงไหมอะไรเงี้ยเนี่ยเขาเรียกว่าประชานิยม นะเอาผลประโยชน์เอาค่าแรงเอาเงินไปล่อ เพราะว่าคนส่วนใหญ่ในประเทศเป็นคนยากจนคุณทักษิณก็จะเน้นแบบนี้ นะครับนโยบายเป็นงานรถไฟฟ้ารถอะไรใต้ดินเชียงใหม่มันจะทำได้ไม่ได้ไม่รู้ว่าแต่ว่าแกจะไปในแนวนี้ นะทำนองเหมือนอะไรพี่มีแต่ให้ แต่พรรคประชาชนเขาไม่ครับเขาพูดถึงเรื่องอุดมการณ์ไม่ซื้อเสียงไม่อะไรต่างๆนะครับเขาก็จะเน้นเรื่องอุดมการณ์ความซื่อสัตย์พัฒนาในจังหวัดปัญหามลภาวะในจังหวัดเชียงใหม่การท่องเที่ยวโจรผู้ร้ายยาเสพติด อันนี้เขาไปอยู่กับความจริง นะครับนะก็ดูนะครับแล้วแต่จะเลือกอะไรนะแล้วแต่ นะครับนะแต่ส่วนตัวผมเนี่ยผมชอบคนรุ่นใหม่ไม่ชอบคนรุ่นเก่าหรอกแต่ว่าคนรุ่นเก่าก็ไม่ผิดนะอย่างคุณทักษิณใครชอบก็เลือกไปก็ว่ากันไปคราวที่แล้วก็ พรรคประชาชนนี่ได้7ที่นั่งถ้าจำไม่ผิด นะครับถ้าจำไม่ผิดเชียงใหม่7ที่นั่งใช่ไหมถ้าผิดก็ขอโทษด้วยนะครับคุณทักษิณบอกจะเอาคืนทั้งหมดผมว่ามันไม่ใช่เรื่องง่าย นะครับนะแล้ววิธีการ ของคุณทักษิณช่วงหลังก็เกรี้ยวกราด รุนแรงนะครับแต่ก็ไม่รู้นะครับว่าจะตรงใจชาวเชียงใหม่ไหม นะพี่น้องชาวเชียงใหม่จะเลือก เอาแบบเกรี้ยวกราด แบบคุณทักษิณหรือจะเลือกแบบพรรคประชาชนพรรคส้มคนรุ่นใหม่ก็แล้วแต่ท่านจะเห็นสมควร นะครับนะครับว่ากันไปนะครับว่ากันไป นะครับแล้วแต่นะครับ นะบางคนก็อย่าโจมตีว่าพรรคส้มตอนนี้เป็นฝ่ายค้าน ไม่มีผลงาน คะแนนนิยมตกอะไรต่างๆไม่ใช่ฮะ ฝ่ายค้าน ผลงานฝ่ายค้านคือการตรวจสอบการทุจริตตรวจสอบการทำงานรัฐบาล ฝ่ายรัฐบาลมีหน้าที่บริหารประเทศไปคุยโม้ไปโอ้อวดไว้ไปหาเสียงไว้ต้องทำให้สำเร็จ ถ้าทำไม่สำเร็จอันนี้จะเสียแมวเสียหมาเพราะฉะนั้นก็ฝากรัฐบาลก็ทำไอ้ที่หาเสียงไว้สำเร็จก่อน อย่าไปเสนอโครงการทับซ้อนขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะโครงการถ้ามันเยอะมากขึ้นมันทำไม่ไหวแล้วเหมือนก็กลายเป็นแค่เทคนิคการหาเสียงหรือเปล่า เยอะแยะมากมายนะครับยังไงทำให้เศรษฐกิจดีก่อนเพราะคุณทักษิณบอกว่ารัฐบาลเพื่อไทยเนี่ยเก่งแก้ปัญหาเศรษฐกิจอยู่มาปี3 เดือนแล้วครับเศรษฐกิจยังแย่อยู่ ฝากคุณทักษิณฝากคุณอุ๊งอิ๊ง นะทั้งพ่อทั้งลูกนะคุณทักษิณบอกว่าประเทศไทยเนี่ยมีพ่อลูกนี่ก็พอแล้ว2 คน ผมว่ายังไม่พอนะครับเพราะว่าเป็นมา1 ปีกับ3 เดือนแล้วเศรษฐกิจยังตกต่ำอยู่ ทุกสิ่งทุกอย่างยังเลวร้ายอยู่เพราะนั้นฝากคุณทักษิณกับอุ๊งอิ๊งครับยังไง ไหนๆก็หาเสียงแล้ว นะวาทกรรมก็สนั่นหวั่นไหวในการเลือกตั้งนายกอบจช่วยแก้ปัญหาเศรษฐกิจให้ดูหน่อย นะครับบอกว่าที่ผ่านมาทำสำเร็จ ที่ผ่านมาเป็นอดีตเมื่อ 20-30 ปีวันนี้ปัจจุบันคุณทักษิณต้องทำให้ดู พ่อลูกต้องแก้ปัญหาเศรษฐกิจให้ดูทำให้การค้าขายดี มีงานทำ ส่งออกดี นะฮะทุกวันนี้โรงงานมีแต่ปิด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 ครับคุณทักษิณครับเพราะนั้นก็ฝากคุณทักษิณและฝากคุณอุ๊งอิ๊ง ในฐานะที่เป็นสองพ่อลูกที่ดูแลประเทศไทย ช่วยดูแลเศรษฐกิจหน่อย นะครับการแค่พูดบนเวทีหาเสียงกระชากใจ ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งยังไม่พอ นะครับน้ำลายอย่างเดียวยังไม่พอจะต้องทำน้ำลายให้กลายสู่การปฏิบัติ นะครับถึงแม้คุณณัฐวุฒิจะบอกว่าเชียงใหม่สร้างนายกมา4 คนแล้ว ทักษิณยิ่งลักษณ์แล้วใครอ่ะสมชายแล้วก็ใครแล้วก็อิง นะเชียงใหม่มีนายก4 คนแล้วประเทศเราเป็นยังไงนะครับตอนนี้นะฮะเพราะฉะนั้นก็ฝากคุณทักษิณกับอิงนะครับแก้ปัญหาเศรษฐกิจก่อนเลยครับ รีบแก้ รีบแก้เลยครับเพราะว่า อยู่มาปีกับ3 เดือนแล้วยังแก้ไม่สำเร็จ อย่าบอกนะครับอุ๊งอิ๊งเพิ่งมาไม่เกิน3 เดือนนะครับไม่ใช่ครับรัฐบาลเพื่อไทยนะครับ โดยคุณทักษิณคุณพ่อทักษิณครับ นะช่วยแก้ปัญหาเศรษฐกิจหน่อย ทุกวันนี้ลำบาก นะผมขับรถไปเนี่ยในกรุงเทพเนี่ยนะไม่ว่ารามอินทรารัชดา ฝั่งธน หรือว่าสมุทรปราการ ท่านทราบไหม ขับรถไปมองข้างทางมีแต่ละปิดกิจการ เลิกกิจการ ประกาศขายประกาศเช่าไม่ต้องอะไรอะสำนักงานผมเนี่ยอยู่ไหนฮะ สำนักงานผมเนี่ยอยู่ที่ซอยรามอินทรา 52/1 เกือบจะทั้งซอย ประกาศขายประกาศเช่า ตึกประกาศเต็มไปหมด นะตามถนนหนทางนวมินทร์ลาดกระบังอะไรต่างติดประกาศขายกันหมดเพราะอะไรเพราะเจ๊ง ดังนั้นฝาก ท่านนายกทักษิณฝากท่านนายกแพทองธารช่วย นะ ทำน้ำลายที่ท่านหาเสียงไว้ให้เป็นความจริง ที่ท่านคุยมัวโอ้อวดขึ้นเวทีนะเพื่อไทยแก้เก่งแก้เศรษฐกิจที่ผ่านมาแก้มาแล้ว นะครับที่ผ่านมาไม่เป็นไรครับว่ากันไปท่าน ทำสำเร็จก็ดีแต่วันนี้ ท่านยังแก้ไม่สำเร็จ นะแล้วก็มีนโยบายเช่นจะขึ้นแวตบ้างอะไรบ้างสุดท้ายพอประชาชนรู้ทันท่านก็เลิกลาไปนะครับเพราะนั้น ต้องแก้สำเร็จ นะครับ แก้ได้นะครับ นะให้สำเร็จครับแล้วก็จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยมลภาวะฝุ่นอะไรต่างๆแก้สำเร็จครับ ยาเสพติดครับท่านบอกว่าจะประกาศสงครามท่านประกาศจนน้ำลายหมดแล้วเนี่ย ยาเสพติดยังเต็มบ้านเต็มเมืองไอ้พวกติดยาหลอนยาเต็มบ้านเต็มเมืองฝากนายกทักษิณและนายกแพทองธารสองพ่อลูกดูแลด้วย นะครับปัญหาค่าแรง นะครับแล้วก็ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องอะไรวะ ค่าครองชีพแพงมากทุกอย่างแพงหมด ผักผลไม้อะไรต่ออะไรต้นทุนการผลิตสินค้าแพงหมดคนจนจะอยู่ไม่ได้ฝากด้วย นะ นะฮะฝากด้วยนะครับ เข้าใจนะฝากให้แก้ปัญหาด้วยนะครับทุกวันนี้ยังแย่อยู่เลยนะครับ เข้าใจนะครับ ว่ากันไปนะครับ นะครับมีอะไรบ้างที่น่าสนใจนะครับ นะครับ มีอะไรบ้างครับนะครับมีข่าวสารอะไรที่น่าสนใจนะครับ นะ บุหรี่ไฟฟ้าก็เต็มบ้านเต็มเมือง ยาเสพติดมะเร็งร้ายของสังคม ไม่เห็นแก้ได้เลยโม้อย่างเดียวนะครับ นะครับอยากให้จัดการนะครับ นะครับดูที่มีอะไรบ้างนะครับวันนี้เป็นวันคริสต์มาสนะครับ Merry Christmas นะครับ and Happy New Year เนื่องในวันคริสต์มาสก็ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญนะครับ นะครับนะครับ